ครับ วันนี้จะพามาชมการเปลี่ยนไฟท้ายของโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์ด้วยตัวเองครับนะ ซื้อมาปั๊บก็เปลี่ยนเองได้ ไม่ต้องพึ่งช่างครับ ซื้อมาแบบมีขั้วหลอด ปลั๊กพร้อมตัวนี้ ก็เปลี่ยนเองได้เลย ขันน็อตใส่ตัวนี้ น็อตใส่ตัวนี้ เอาหนูผมเอาออกแล้ว ขันออกแล้ว ไม่ใช่อย่างไรครับนะ ไม่ได้ไปเสียตังค์ให้กับช่างเลยนักนะ ในสิ่งที่ว่าทำเองได้ก็ทำเอง ถ้าระบบเครื่องยนต์คนไกลซับซ้อนก็พึ่งช่างเนี่ย แต่อันนี้ดูๆ แล้วก็คือเสียบปลั๊กตัวนี้ ขั้วตัวนี้เสียบเข้าไป ขันน็อต จบ ใช้ได้ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าอีใช้ได้ไหม นี่ครับ <coughs> เปลี่ยนแล้วก็ใช้ได้ครับนะ นี่ยังเหลือข้างนี้แล้ว รอชม นี่ครับนะ ติดหมดครับ ทั้งสองข้าง นี่ครับ ที่เปลี่ยน ง่ายๆ ครับนะ ทำเองครับ ทำเอง ไม่ต้องพึ่งช่าง ทำช่างครับ ทำช่าง หัดทำช่างเสียมั่ง ได้ไม่ต้องเสียตังค์